สมาชิกของช่องเราอาจจะเคยได้ชื่นชมและดีใจไปกับความสำเร็จในชีวิตหลังเกษียณของอดีต sex symbol อย่างเยี่ยจื้อเหมย แต่ในความเป็นจริงแล้ว จุดจบของนางเอกหนังเกรด3ส่วนใหญ่ไม่ได้โชคดีเหมือนเธอเสมอไป หลายคนอาจจบด้วยการติดยาเสียผู้เสียคน กลายเป็นโสเภณีในคาราโอเกะชั้นต่ำหรือแม้แต่การจบชีวิตอันเจ็บปวดนั้นไปเสีย อย่างกรณีของนางเอกหนังเกรด3ร่วมรุ่นกับเยี่ยจื้อเหมยอย่างเฉินเป่าเหลียนที่เลือกจบชีวิตอันบัดซบของตัวเองในขณะที่มีอายุเพียงแค่ 29 ปีเท่านั้น ชีวิตของเฉินเป่าเหลียนเริ่มต้นขึ้นแบบนางเอกในเทพนิยาย เพราะใบหน้าที่สวยและมีความสูงระหงถึง 175 เซนติเมตร จึงทำให้เธอเริ่มก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงได้อย่างไม่ยากเย็น แต่มันกลับกลายเป็นหลุมดำที่กลืนกินความสุขและความฝันของเธอไปจนหมดสิ้น จนเธอต้องตัดสินใจยุติความเจ็บปวดทั้งหลายนั้นไปพร้อมกับลมหายใจสุดท้ายของเธอ เฉินเป่าเหลียนหรือพอลีนชานมีต้นกำเนิดเป็นสาวเซี่ยงไฮ้จึงไม่ต้องแปลกใจในความสวยและความสูงสง่าของเธอ เพราะหนุ่มสาวจากเซี่ยงไฮ้นั้นขึ้นชื่อเรื่องความ perfect ในรูปร่างหน้าตาอยู่แล้ว เธอเกิดเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 1973 และจบชีวิตในวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2002 ในขณะที่เธออายุได้ 29 ปี ชีวิตวัยเด็กของเธอเริ่มต้นด้วยความยากไร้ขัดสน เมื่อพ่อกับแม่ของเธอได้หย่าขาดจากกันทำให้เธอต้องอพยพมาอยู่ที่ฮ่องกงในขณะที่มีอายุเพียงแค่ 12 ปีเท่านั้น เธอต้องช่วยหาเงินมาจุนเจือครอบครัวตั้งแต่อายุ 15 ด้วยการไปรับจ้างเป็นนางแบบพาร์ทไทม์เนื่องด้วยเธอมีรูปเป็นทรัพย์มาตั้งแต่ต้น ส่วนชีวิตในวงการของเธอเริ่มต้นขึ้นในปี
1990 亞洲小姐競選準決賽
1990 ในตอนที่เธออายุได้ 17 ปีเท่านั้น
現在
ด้วยการเข้าร่วมประกวดมิสเอเชียของสถานีโทรทัศน์
開始。
ATV แม้เธอจะไม่ได้รับรางวัลอะไรเลย แต่ด้วยรูปร่างหน้าตาที่โดดเด่น
我係15號陳寶蓮。
ทำให้เธอได้รับงานเป็นพิธีกรรายการเล็กๆของ ATV ซึ่งนั่นทำให้เธอเริ่มเป็นที่รู้จักเพราะความสวยสง่าของเธอ แต่ใครจะรู้ว่าความสวยนั้นกลับกลายเป็นภัยร้ายแรงกับตัวของเธอเอง เพราะแทนที่เธอจะไปได้ไกลในวงการบันเทิงในฐานะนางเอกหรือนักแสดงชั้นนำแต่ด้วยความร้อนเงินของผู้เป็นแม่ รายได้จากการเป็นนางเอกหนังธรรมดามันจึงช้าและไม่ทันใจ เธอจึงได้จัดการขุดหลุมฝังชีวิตของอดีตลูกสาวตัวน้อยๆของเธอ ด้วยการผลักดันให้เลือดในอกเข้าสู่วังวนอันมืดดำและสกปรกของหนังเกรด3 กว่า 10 ปีในวงการ และการเล่นหนังเกรด 3 อันสุดร้อนแรงกว่า 25 เรื่องทำให้ชื่อของเธอโด่งดังในฐานะราชินีของหนังเกรด 3 ในยุคนั้น แต่มันคือความดังที่มาพร้อมกับคำสาป เพราะการที่ต้องเข้าฉากเลิฟซีนกับนักแสดงชายมากหน้าหลายตาท่ามกลางทีมงานนับสิบสิบคนนั้น มันได้กัดกร่อนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเธอลงไปเรื่อยๆ เธอรู้สึกอายแต่ก็หยุดไม่ได้ เพราะมีภาระหน้าที่ในการหาเงินเพื่อทดแทนบุญคุณผู้ให้กำเนิด มีเสียงเล่าลือว่าแม่ของเธอจะคอยมาเจ้ากี้เจ้าการและควบคุมดูแล แม้แต่ตอนที่ลูกสาวกำลังแก้ผ้าล่อนจ้อน ให้นักแสดงชายแปลกหน้ากอดจูบลูบคลำต่อหน้ากล้องถ่ายหนัง โดยที่ไม่รู้สึกสงสารลูกสาวของตัวเองสักนิด เงินเท่านั้นคือคำตอบของแม่อย่างเธอ ผลจากการที่ต้องทนอยู่กับความอับอายในใจของตัวเอง นานวันเข้าจึงทำให้เธอเก็บกดจนกลายเป็นคนมีปัญหาทางจิต ต้องหันไปพึ่งพายาเสพติดและความเชื่อทางคุณไสยมนต์ดำจนทำให้ชีวิตของเธอยิ่งดิ่งลึกแบบไม่มีทางออก ต้องเลือกเส้นทางสุดท้ายด้วยความตาย เพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ทั้งหลายให้หมดไป ในปี 1997 เธอได้มีความสัมพันธ์ลับกับเพลย์บอยมหาเศรษฐีชาวไต้หวันหวงเจินจง ซึ่งมีอายุมากกว่าเธอถึง 33 ปี โดยทั้งคู่ได้บอกกับสื่อว่ามันเป็นแค่ความสัมพันธ์แบบพ่อลูกบุญธรรม ไม่มีอะไรที่เกินเลยไปกว่านั้น แต่ก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อนัก และช่วงเวลาหลังจากนั้นไม่นาน เส้นทางในวงการบันเทิงของเธอก็เข้าสู่ช่วงขาลง เมื่องานน้อยเงินน้อยก็ยิ่งเพิ่มความเครียดให้กับเธอมากขึ้น จึงต้องหันหน้าเข้าหาเหล้ายาปาร์ตี้เพื่อผ่อนคลาย แต่นั่นยิ่งทำให้ชีวิตเธอดิ่งลึกลงไปในหลุมดำมากขึ้น จนสุดท้ายเธอถึงขั้นหลอนและควบคุมตัวเองไม่ได้ มีข่าวอื้อฉาวเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน มีทั้งพยายามกลางรายการทีวี แก้ผ้าแก้ผ่อนกลางที่สาธารณะ จุดไฟเผาห้องพักตัวเอง ทำร้ายคนแปลกหน้าโดยไม่มีสาเหตุ พยายามเข้าประเทศอื่นโดยไม่มีพาสปอร์ต จนต้องถูกจับและถูกเนรเทศ อาการหนักจนถึงขั้นต้องเที่ยวเข้าเที่ยวออกสถานบำบัดเป็นว่าเล่น หวงเจินจงรู้สึกเศร้าใจกับชีวิตที่ดิ่งเหวของสาวคนสนิท และได้พยายามช่วยเหลือด้วยการส่งเธอไปเรียนต่อที่อังกฤษ เผื่อว่าอะไรๆมันจะดีขึ้น แต่เธอก็ไปก่อเรื่องทำร้ายผู้คน และทำผิดกฎโรงเรียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนโดนไล่ออก หนำซ้ำยังผลาญเงินที่ควรใช้เป็นค่าเล่าเรียนไปกับเรื่องไร้สาระอื่นๆ ทำให้หวงเจินจงรู้สึกโกรธและผิดหวังมาก จึงประกาศตัดความสัมพันธ์และหยุดให้ความช่วยเหลือเธอในทุกๆทาง แม้เธอจะบินไปไต้หวันเพื่อง้อ แต่เขาก็ไม่เคยตอบรับเธออีก 3 ปีหลังจากนั้น เฉินเป่าเหลียนได้คลอดลูกชาย ซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมของปี 2002 ด้วยความหมดหวัง เศร้าใจและไร้ที่พึ่ง เธอจึงได้ตัดสินใจกระโดดจากชั้นที่ 24 ของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในกรุงปักกิ่ง ในวันที่ 31 กรกฎาคมปี 2002 ในจดหมายลาตายที่เธอทิ้งไว้ได้บอกว่าเธอรู้สึกเจ็บปวดจากภาวะซึมเศร้าหลังคลอดจนไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้อีก เธอได้กล่าวขอบคุณและขอโทษหวงเจินจงกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอก่อขึ้นพร้อมกับร้องขอกับใครก็ได้ให้ช่วยตามหาพ่อของลูกซึ่งเป็นดีเจหนุ่มลูกครึ่งจีนอเมริกันที่ทำงานอยู่ในสถานบันเทิงของไต้หวันแต่ก็ไม่มีใครหาผู้ชายคนนี้พบจนเมื่อเวลาผ่านไปนับ10 ปีเมื่อลูกชายของเธอโตขึ้นและมีใบหน้าที่ละม้ายคล้ายคลึงกับหวงเจินจงเป็นอย่างมากสื่อทั้งหลายจึงพากันฟันธงว่าหวงเจินจงนี่แหละที่น่าจะเป็นพ่อที่แท้จริงของลูกชายเธอ หวงเจินจงเองก็รู้สึกเศร้าและเสียใจกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมากทั้งยังเก็บรูปของเธอไว้ข้างเตียงนอนเสมอ เขาอยู่อย่างตรอมใจและเสียชีวิตตามไปในปี 2004 ในวัย 64 ปีด้วยสาเหตุจากโรคเบาหวานปิดตำนานแห่งความสัมพันธ์ต่างวัยอันเร้นลับด้วยความเศร้า ทางด้านลูกน้อยของเธอก็ได้รับการอุปการะจากหวนจีซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวของหวังเฟยที่รับเลี้ยงเด็กชายตัวน้อยไว้ตั้งแต่อายุได้ 15 เดือนและเลี้ยงเขาให้เติบโตขึ้นดุจดังลูกในไส้ของตัวเอง แต่ด้วยความที่เธอเป็นคนที่มีงานรัดตัวมากจึงไม่สามารถให้เวลากับลูกคนนี้ได้อย่างเต็มที่ ข่าวล่าสุดบอกว่าเด็กน้อยได้เติบโตขึ้นมาเป็นเด็กชายที่ค่อนข้างจะเกเรและเรียนไม่ค่อยเก่งนักก็หวังว่าเธอจะสามารถบริหารเวลาเพื่อจะมาคอยชี้นำให้เด็กชายไร้แม่ผู้น่าสงสารได้เดินไปบนทางที่ถูกที่ควรในที่สุด และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดกับชีวิตที่สุดรันทดของสาวสวยที่เกิดมามีกรรมเฉินเป่าเหลียน